ดูแล
มีคนบอกว่าอาจารย์เบียร์เขาไปไลฟ์แล้วชื่นชมพวกเรามากเลยไลฟ์ที่บ้านพี่เป๊กอะ
จริงเหรอเขาว่าไง
เหรอ
ก็เขาคงสนิทกับพี่เป๊กก็แหละ
อ่ะ อ๋อ
เขาบอกว่าสนุกมากเขาอยากจะนอนที่นี่จริงเขาอยากกางเต็นท์อันนี้เริ่มแต่งเรื่องแล้วนะเขาอยากกางเต็นท์อยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะอยากทาครีมขมิ้น
ตอนแรกฟังชื่อตอนแรกชื่อ
อาจารย์เบียร์
ใช่อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ไม่ได้อยู่ได้ทาครีมขมิ้นเลยจ้าอาจารย์เบียร์จะอย่างอาจารย์เบียร์ทาครีมได้ปะ
เอ๊ะ
เช้าได้อ้นว่า
ไม่ได้ไม่ช่วย
ได้ไหม
น่าจะเช้าเออน่าจะได้นะ
ไม่พี่พี่แต่อาจารย์เบียร์เขาไม่ได้บวชปกติพระทาครีมได้ไหม
คือไม่บวชแต่ว่าถือศีลแปดนี่มันก็เท่าชีอ่ะถ้าไม่ชี
ศีลแปด
แล้วทาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
หาได้อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่
ห้ามใช้เครื่องหอม
ต้องห้ามหอม
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
แต่อันนี้ไม่แรงนะ
แล้วถ้าเกิดว่าหน้าแบบหน้าเป็นฝ้าอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ก็ก็ไม่
สมุนไพรได้
ไม่ได้
ได้
ค่ะ
เราก็ต้องปล่อยเป็นฝ้าแบบ
ไม่ไม่ไม่สมุนไพรได้
หึมๆไปเลยอย่างเงี้ยหรอ
ก็ก็
เนาะ
ที่มันเป็นธรรมชาติที่มันไม่ได้ปรุง
ก็เป็นเป็นถ้าถือศีลก็
แต่ห้ามมีกลิ่นหอม
ก็ต้อง
ศีลแปดจริงๆไม่ได้
ปล่อยไป
พี่เป๊กตอนพี่เป๊กบวชใช้อะไรต่างๆได้ไหมคะใช้เครื่องอะไรได้บ้างที่เป็นสมณะสงฆ์อะ ถ้าสมมติว่าเราแบบมันมีอากาศหนาวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหมอืม
ครีมก็ไม่ได้อะ
ไม่ได้
แต่อาบน้ำถูสบู่ได้อันนี้อยากรู้จริงๆ
บางคนโลออนเขาก็ไม่ให้ใช้
เพื่อทำความสะอาด หรอ
ใช่
ดูได้ดิ
เอาถูได้
แต่แต่เพื่อความสะอาดสบู่อย่างเงี้ยได้
โลออนบางทีก็
แต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าพูดกันตรงๆเนี่ยก็ไม่
ใช่ไหม
ไม่เขาไม่ให้ใช้เลยใช่
ได้
แล้วจีวรใครซักใครซักมันคนนั้นใช่ไหมคะไม่มีการ มีแม่บ้านมาซักอะไรอย่างเงี้ย
จีวรยังต้องซักน้ำเปล่าเลยค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
หรอจริงหรอจริงหรอ
ไม่รู้ พี่ซักเองเปล่าจีวรพี่ซักเอง
มีลูกศิษย์ซักให้
อ๋อลาลามีลูกศิษย์เจ็ดสิบสองคนล้อมพระอยู่
ถือถือถือเก็บเลยถือเก็บใช่
ใช่
มีเคยไปใส่บาตรพระไหมคะ
ใช่ใส่ภริยาไปใส่บาตรพระค่ะ
แล้วพอใส่แล้วคุยอะไรกันตอนที่พี่เป๊กบวช
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋เอา power bank มาให้ด้วยนะเออ
นะ
แต่ในระหว่างที่เราคุยกันยอดยอดชาน่าก็ก็วิ่ง
วันนั้นเดิน
ไป
เรื่อยเลย
จ้า
นี่นี่เดิน
ราคาดี
ใช่
เดิน
จ้า
โอนโอนเดินมาจีวัน
จ๋า พ่อไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
พ่อจะมามีอะไรนะผลิตภัณฑ์เมื่อกี้
ใช่ไม่ได้นะคะ
มิยาบิมิยาบิ
มียบีไม่ได้พ่อ
กดไม่อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไป
พ่อพ่อพ่อจะจับเอวไหมอ๋อ
อะไรจะไปพี่ก็เมาไปสิจะไปทาครีมหน้ากล้องพี่ก็เมาไป
ไม่ต้องไป เอา
อ๋อเราก็ไปแอบดึงเท้าบางทีพ
เอออยากเมาอะไรก็เมาไปนี่
ี่ เป๊กถามจริงก็คือ
อืม
สองร้อยสี่สิบนะจ๊ะสามกระปุก
ในชีวิตเนี้ยก็คือรักสุดแล้วว่าน้องคนเนี้ยถามจริงอันนี้ถามจริงจากใจในฐานะเป็นลูก
เอามึงจะมาถามจริง อีอ้น
<laughs> ย้อน
ไม่จริงเหรอ
ปกติครีมขมิ้นเวลาทาแล้วมันจะเป็นคราบ
ตอนนี้สนิทมากถึงขั้นเป็น
เออย้อนแล้ว
เหลืองๆบางคนไม่ชอบแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะจ๊ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราทาจุดอื่นได้ไหมนอกจากหน้าจักแร้อย่างเงี้ย
เพราะเป็นสารสกัด จริงๆจริงๆแต่แต่จริงๆแล้วจะเหมาะกับหน้า
ตะตุ่มได้ไหม
นี่นะถ้าทาจักรแล้ตั้งแต่เริ่มไลฟ์แล้วกูตายห่าไปแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
แพ้ทุกอย่างอีเหี้ย
ของที่มาเนี่ยมีออยมีคออทุกอย่างครบถ้วนไม่แพ้พี่
เข้มข้น
เข้มข้นเลย
เรา
ใช่
เรามีการตรวจสอบทุกอย่างแล้วจ้า
พ่อ แล้วทำไมพ่อต้องเขย่งเท้าเหมือนขยับอะไรเมื่อกี้ พ่อจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ขยับตีน
ได้สิพ่อพ่ออย่าฟู่มานะ
ลูกค้าถามว่าครีมขมิ้นช่วยเรื่องอะไรบ้างรบกวนให้พี่ยาช่วยแนะนำหน่อยว่าเหมาะกับปัญหาอะไรบ้าง
อ่ามาแนะนำหน่อยค่ะ สาวสาวสี่สาวเทเวศ
พี่ อ่ะพี่เร็วอ่ะต้องไกลๆอย่างงี้
ลดรอยเลื่อนเลือน
โอ๊ย
อะไรวะ
รอยเลื่อนเลือน
เอาใหม่
รอยเลื่อนเลือนอยู่ไหนวะ
อ่ะ
รอยเลื่อนเลื่อนอยู่ไหนเอาดึงดึงคอ
รอยเลื่อนรอยเลื่อนเลือน
ลดเลือนริ้วรอย
อันนี้อะไร
ลดรอยเลื่อนเลือนโอ้
อันนี้อะไร
สงสารลูกค้า
ฝ้ากระบะ
ฝ้ากระบะ
ฝ้ากระฝ้า
ฝ้า
อ๋อ
กระพี่เดี๋ยวก่อน อ่ะใส่แว่นอ่ะใส่แว่นใส่แว่นอ่ะโอเคอ่านหน่อยนะ
อ่ะ โอเค
ลดรอยเลื่อนเลือนฝ้ากระบะ
รถ รถเรือนที่มันลอยสัตว์เอ้ย
เออ
ฝ้ากระจุดดังดำ
ดังนะ
เอ้ยยังไงวะเนี่ย
หลบ เอ ไอ
เอ ไอ บอกว่าไม่ต้องหลบอ่านมาเลย
ยับยั้งการเกิดกระบะ
ฝ้ากระ
ฝ้ากะ
พอมึงอ่านเอง
พอ ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงขึ้นเนื้อครีมซึม
วันหลังพิมพ์มาตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนะไอชิบหาย
แต่แต่พี่เป๊กอ่านผิดเมื่อกี้นี่คนขึ้นมาสองพัน
อย่าอีกอ่ะ
เออ ชิบหาย
ใช่
ลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระบะ จุดด่างดำยักยั้งการเกินฝ้ากระบะ ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงขึ้น
แปลว่าอะไรวะกระบะเนี้ย
กระไง
คุณลูกค้า
อ๋อ
โอ้ยกระ
คุณลูกค้าค่ะรบกวนขอเลขบัญชีเดี๋ยวโอนคืนเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวขายให้ฟรีแล้วลูกค้าเอาได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยนะคะรู้สึกเกรงใจกับฝ้ากระบะมากเลยอะ
แต่แต่ยอดก็ไหลไม่หยุดนะคะ
ลบเลือนอะไรเมื่อกี้ตลกอะ
ลดเลือน
ลบเลือนอะไรนะพี่พี่ไปพูดอะไรเมื่อกี้
ลอง
จำไม่ได้นะ
อะไรอะไรวะ
ลบเลือนอะไรเมื่อกี้สุดยอดเลยอะ เลอะเลือนริ้วรอยเลอะเลือนริ้วรอยฝ้ากระบะ
เลอะเลือนเลอะเลือน เนื้อครีมซึมไวทาแล้วไม่เหลือง
อ่าไม่เหลืองจริงๆอันนี้ confirm ได้ไม่เหลืองจริงๆใช่
ไม่เหลือเอาไม่เหลืองนี่จริงๆ
ไม่เหลือง
สาบาน
ลองทาที่หลังมือพี่พี่ดีลอง
นี่ไม่เหลือง
เอา
แต่ตอนนี้ตาแต่ตอนนี้ตาพี่เป๊กเหลืองแล้วจ้า
ฮะ
ไม่เหลืองไม่เหลือง no no yellow
ซื้อเออ อะไรไง
อะอะไรบอก
เอ๊ะกูจะพูดอะไร
เออ
เอ่อ
ขมิ้นชาหน้าค่ะ
อะไร
อ่ะน้องกระบะ
ฝ้ากระอ๋อฝ้ากระ
โอเคนะ
อ่าเลย
ไม่ต้องถามมากแล้ว
เออ
ซื้อเลย ห้าสิบบ้านเอง
พ่อบางคนเขาขายได้เจ็ดบ้านบางคนขายได้เจ็ดบ้านพ่อ
ไอ้สัส กดเลยมึง
เอากี่บ้านเอากี่บ้าน
เอาร้อยหนึ่ง
อ่าขอร้อยหนึ่งพี่เป๊กขอร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมา เลอะเลือนริ้วรอยฝ้ากระบะ
ส่วนส่วน
อืม
ครีมขมิ้น
ประกอบมีขมิ้นชันอัลฟาอาบูตินโกจิเบอรี่โซเดียมไฮยาลูรอน
โอ้ย ธัญญาคนเขาไม่มีความรู้หรอก
ก็บอกให้เขารู้ว่าผสมอะไรบ้าง
เขาไม่รู้ บอกทำไม
บอกให้เขารู้
บอกว่าสีเหลืองๆแบบนี้พอแล้ว
ไออาซินาไม
สีเหลือง
ว่านหางจระเข้
นี่มึงสวดมนต์หรือเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ
อ่านได้ฟังไง
ไอ้ห่า
คอลลาเจนโกจิ
โกจินะ
เสียง
เอ
ขมิ้น
เอ เอ acid ไดรปามิเตต
เอาแม่นไหมเอาแม่นไหมเอาแม่นไหม
มาแต่ มาแกมาแต่มาสิ
เป็นมาแต่เดอีซีสง่า
มา สีสง่า kojic acid dry palmitate
เก่งมาก
อ่าอ่าให้พี่เป๊กอ่านข้อแปดนิดนึงค่ะจะจะผิดจะถูกยังไงมันก็ต้องอ่านแล้วแหละ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โกจิกอะไรพ่อใส่แว่นอะโกจิกโกจิกพ่อโกจิก
อืม เอาเหอะ
พ่อไม่อ่ะโกจิกไม่ใช่
เกิดติเบอร์ที่
โก
acid acid acid
โกจิ
acid
ลูกชิด
แล้วอะไรอีกว่า
เออแต่มันเขียนไว้เหมือนเอชิตอะ
เออ
ไตปามิเตต
ไอปามิเต
ไดปามิเจ็ดไดปามิเจ็ดนะคะจัดเลยนะคะทุกคนสามกระปุกในราคา
อ๋อ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบา
สองสี่ศู
ท
นย์
ไม่
อย่าลืมยืนยันออเดอร์ด้วย
ทา ทาแก้อะไรเนี่ย
ช่วยให้หน้าใส
ฝ้า กระ
ป้าไง
ฟ้าฝ้ากระบะจางลง
จุดด่างดำ
อ๋อกระ
ฝ้ากระจางลง
ฝ้ากระจุดด่างดำ เรียกว่ากระบะ
กระบะกระบะ
ใช
ฝ้ากระและจุดด่างดำจางลงนะจ๊ะ
่ อันนี้ที่เราเห็นน้องนั่งฮาอยู่กับเรานี่น้องขายไปเกือบหลายแสนกระปุกแล้วค่ะ
นี่ไงเห็นไหมเขาโด่งดัง
คือแบรนด์เขาแบบว่ามีฐานลูกค้าประจำแล้ววันนี้ก็ได้แฟนคลับพี่เป๊กกับพี่ย่ากับพี่อ้นไปเพิ่มด้วย
เอ้ยนี่เราเจอกับพี่อ้นพี่ยา
ใช้กลางวันหรือกลางคืน
ใช้กลางคืนจ้ะ
ใช้กลางคืนนะคะทุกคน
เอาไปลดเลือนฝ้ากระบะกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน
ใช่
ฝ้ากระบะ
ใช่
ดี
ตอนแรกจะถามว่าจะไปทาตาตุ่มว่าอ๋อไม่ใช่เขาทาบริเวณตรงนี้
ใช่
หน้าและคอจ้าทุกค
ใช่
พ่อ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 
เอ้า
น
ไม่ยังไม่ขายรองเท้าแตะ
ก็กระตุ่มไง
อะ
อ๋อ
ตุ่ม
อ๋อยกให้ทา
อ๋อพี่เป๊กจะท
ตาตุ่ม
กระตุ่ม
า
กระตุ่มตาตุ่มกระตุ่ม
ให้ทากระตุ่มเดี๋ยวเราย้ายไปห้องกีตาร์กันดีกว่า
ไป
ย้าย
ย้ายอีกแล้วอ่ะ
ย้ายอีกแล้วค่ะ
ใครที่ลงตะกร้าไว้เมื่อกี้ confirm order ด้วยนะจ๊ะ
เพื่อนย้ายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเรามีแบบว่าไลฟ์
ทาตะกร้าไว้ก่อนนะลูก
ไลฟ์ขอค่าไฟบ้างได้ไหมในเยี่ย
ได้นี่เราได้ค่าไฟพ่อ
เอาล่ะ
ใช่ใช่เรามีค่าไฟอยู่
อ่ะ ไปกันค่ะ
ไปก่อน
ไปห้องกีตาร์จ้าห้องกีตาร์ฉีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อนนะ เออฉี่ก่อนแล้วพอฉี่แล้วที
นี่รู้ป่ะพี่ฉีกแบบนี้พี่น่าจะเป็นไร ต่อมลูกหมาก
อันทะอักเสบ
ต่อมลูกหมาก
ไม่ใช่พอพี่ฉี่พอ
ไตเหรอไม่วันนั้นวันนั้นที่เจอใครอ่ะผู้ใหญ่อ่ะที่เขาบอกว่าพอ
พอพอ ไม่ใช่พอเราดื่มแล้วนะพี่ฉี่ครั้งแรกพี่จะฉี่ต่อไป
ใช่จะปัสสาวะบ่อย
พี่ฉี่แล้วมีฟองเปล่า
เฮ้ย
ก็อาจจะตีฟองเป็นเหมือนหอยนุ่ม
ไปช่วยกันขาย
อุ้ยตายโคกอย่างนี้
ไป
เฮ้ยไปช่วยกันขายเลยดิ
พูดได้
จะได้เป็น
พี่ใส่
เอาสโลนั่งอยู่กับเจ้าของแบรนด์ตรงนี้
ไม่พี่ ไม่พี่อยู่ไหน
สรุปผลการทดลอง
อ่ะมามา
อย่างนี้ ลายยาว
เสร็จแล้วพี่มาห้องกีตาร์นะ
ตีหนึ่ง ตึงน่องไปหมดแล้วเนี่ย
เอากลับก็ได้เอากลับ
อุ้ยได้ยินไหมคะตึงน่อง
ได้ รอเด็กรอแป๊บนะคะ มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงเอ อุ้ยย้ายมาบ้านนี้เอ้ยย้ายมาห้องนี้จ๋า
พี่เป๊กไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงจ้ะเอาทำไมไหวหรอ
ฮะ ใครใครพูดกับพี่อ้น
อย่าลืมแซวนะ
ฮัลโหล
เช็คแซวเรื่องนั้นด้วยนะ
อ๋อผู้ชายใช่ไหมคุณมา
ใช่
ใส่อะไรวุ่นวายอ่ะ
เอาสิ
ตายละ
ส่งให้บิ๊กก่อน
ไหน
บัญชีว่าแฟนเขา
มา
ไม่ ตอนนี้คิวด้วยเอสจะมาต่อ
อะไร อ่า
บิ๊กเบน
อ่ะ
เมื่อกี้มัน
โอเค
อุ้ย
แจ้งคิวกูมาแล้วเดี๋ยวกู
กลางเดือนกลางเดือน
โอเคได้
เยอะอะไรเดี๋ยวมาเมามาเมาได้ไหม
แขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะคะ
อุ้ยเขาเอาติดนี้ขอโทษนะคะเริ่มแล้วเหรอสวัสดีค่ะครูเคสเจอครูเคสอีก
เริ่มแล้วค่ะไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
นี่เขา
ไลฟ์
แล้วเมื่อวาน
ไม่รออะไรเลยเหรอพี่
อยู่
สวัสดี
ย่า